วันนี้จะพามาดู blower ไร้สายจากแบรนด์ INGCO กันนะครับ ใช้ได้ทั้งในบ้านและสวน ไม่ว่าจะเป็นการเป่าเศษใบไม้ เป่าไล่คราบน้ำหลังล้างรถเสร็จ หรือจะใช้เป่าแผงคอยล์แอร์หลังจากที่เราล้างแอร์เสร็จ ตัวนี้ก็ทำได้สบายเลยครับ มาพร้อมกับ 2 โหมดการทำงาน ทั้งการเป่าลมและการดูดฝุ่นในตัวเดียวกันเลยนะครับ ความเร็วลมสามารถปรับได้ 2 ระดับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ P20S ของ 4 แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น INGCO Total M-Top และ Jetver ครับ ด้วยราคาค่าตัวเครื่องเปล่าไม่ถึง 700 บาท เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเขาจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง และการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดสเปคตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะมีรหัส CABLI20018 เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านนะครับ สามารถเป่าลมได้ที่ 2.7 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที มาพร้อมกับความเร็วรอบ 2 ระดับ คือที่รอบต่ำ 9,000 รอบต่อนาที และที่รอบสูง 18,000 รอบต่อนาทีครับ ตัวเครื่องเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ เขาจะมีมาให้แค่ 2 ชิ้น ก็คือตัว blower เปล่า ไม่มีแบตเตอรี่มาในแพ็คนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหัวต่อสีดำตัวนี้นะครับ หัวต่อตัวนี้เราก็จะสามารถใส่ได้ทั้งด้านหน้าของเครื่อง เพื่อใช้ในโหมดเป่า และใส่ด้านข้างของตัวเครื่องเพื่อใช้โหมดดูดครับ แต่ในโหมดดูดเนี่ยเขาจะไม่มีถุงเก็บฝุ่นมาให้นะครับ ก็คือน่าจะเน้นไปที่การเป่ามากกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกเนื้อค่อนข้างดีเลยครับ ตรงก้านจับนะครับจะไม่มียางกันลื่นมาให้นะครับ แต่เขาจะเซาะร่องพลาสติกมาให้ทำให้การจับยังกระชับมือพอสมควรครับ ถัดขึ้นมาจะเป็นตัวไกสำหรับใช้กดทำงานนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีตัวล็อกก้านกดมาให้นะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้งานอย่างต่อเนื่องต้องกดแช่เองทั้งหมดเลยนะครับ และเหนือตำแหน่งไกขึ้นไปเนี่ยจะเป็นตัวปรับรอบความเร็วของเครื่องครับ โดยจะมี 2 โหมดคือ low และ high ครับ หรือก็คือรอบต่ำและรอบสูงนะครับ ที่รอบต่ำเนี่ยจะเป็นการควบคุมทำให้เราไม่สามารถกดไกลงได้สุดครับ และเมื่อเราเลือกโหมดทำงานที่รอบสูงหรือ High ก็จะทำให้เราสามารถกดไกลงได้สุดครับ ก็คือการควบคุมรอบมอเตอร์ของเครื่องนี้นะครับ จะเป็นการควบคุมการกดไกของเราครับ ไม่ได้เป็นการควบคุมที่มอเตอร์โดยตรงครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ ตรงนี้จะเขียนว่า P20S ซึ่งจะสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ของ INGCO และอีก 3 แบรนด์ที่กล่าวไว้ข้างต้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวเครื่องของเขากันบ้างนะครับ เมื่อชั่งตัวเครื่องเปล่าแล้วเนี่ยจะได้น้ำหนักอยู่ที่ 1,119 กรัมนะครับ และเมื่อรวมแบตเตอรี่ขนาด 2 แอมป์เข้าไปแล้ว จะได้น้ำหนักอยู่ที่ 1,500 กรัมนะครับ และน้ำหนักเมื่อใช้งานจริง ก็ถือว่ากำลังพอดีนะครับ ไม่รู้สึกว่าหนักจนเกินไปครับ เดี๋ยวเราไปลองชมการใช้งานการเป่าดูดีกว่าครับ ว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวเริ่มที่การเป่าใบไม้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ปรับรอบที่ความเร็วสูงสุดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป่าพวกเศษใบไม้ได้ดีเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป่าเศษใบไม้ที่ติดอยู่ตามหญ้าเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องใช้เครื่องที่เป่าเศษใบไม้โดยเฉพาะ เพราะอันนั้นเขาจะให้แรงลมที่มากกว่าครับ ต่อไปเป็นการเป่าคราบน้ำหลังการล้างรถนะครับ ก็สามารถเป่าไล่น้ำได้ดีเลยครับ โดยเฉพาะตามซอกมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่องฝาถังน้ำมัน หรือจะเป็นตรงที่ล้อแม็กที่มีลายซี่ถี่ๆที่ยากต่อการเช็ดนะครับ การใช้ blower เป่าลมเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเป่าไล่น้ำตามซอกต่างๆ ได้ดีกว่าการเช็ดครับ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ในการเป่าฝุ่นทำความสะอาดในบ้าน หรือจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป่าทำความสะอาดฝุ่นของคอมเพรสเซอร์ตู้แช่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป่าฝุ่นในช่องหรือพื้นที่แคบๆ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราสาธิตการใช้งานเบื้องต้นให้ดูกันแล้วนะครับ ก็พบว่าเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีเลยครับ เหมาะสมกับราคาค่าตัวของเขาที่มีราคาเพียงแค่ 670 บาทนะครับ ที่มีข้อดีไม่ว่าจะเป็นปรับความเร็วรอบได้ ถึงแม้ว่าการปรับความเร็วรอบตัวนี้จะไม่ได้ปรับที่วงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ แต่จะเป็นการปรับโดยการล็อกไกกดไว้แทน และยังสามารถใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ P20S ของ 4 ยี่ห้อ ก็เหมาะมากเลยครับสำหรับคนที่มีแบตเตอรี่ของทั้ง 4 แบรนด์นี้อยู่แล้ว และต้องการจะหา blower เครื่องเปล่ามาใช้งานสักตัว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวสั้นๆของเจ้า blower ตัวนี้ ถ้าหากท่านไหนชอบ ก็รบกวนกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ